คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาในระยะเวลาอันใกล้นี้หรือเปล่านะคะ มาดูกันค่ะ ขึ้นไพ่ฤาษีนะคะ คุณได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณมีบุญนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ มีเทพเจ้านะคะ มีพลังธรรมชาติที่ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ค่ะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องใด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการงานการเงินความรัก สุขภาพหรือตามหาคนหายนะคะ หรือการเจ็บป่วยก็จะหายดี ถ้าอยากได้เงินก็จะได้เงินก้อนนั้นที่ปรารถนาค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องความรักก็จะมีเทพอุ้มสมนะคะ ให้สมดังใจค่ะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะ อย่าลืมทำบุญทำความดีและสวดมนต์ด้วยค่ะ ถ้าคุณคิดว่านี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณแล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วกดแชร์กระจายออกไปค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ